สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระแท้ถาดแดง รับประกันยันลูกบวชครับ วันนี้นะครับ ผมมีเหรียญปีลึกนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่ออุ้ยนะครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ ด้านในจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะนะครับลมดำนะ แปลกดีเหมือนกันครับโดยปกติทั่วไปนี่เนื้อทองฝาบาทเขาจะไม่ค่อยลมดำนะ ก็ถือว่าแปลกพอสมควรแหละนะครับท่านผู้ชม นะครับส่วนใหญ่เนื้อเนื้อเนื้อลมดำจะเป็นเนื้อทองแดงนะแต่ว่ารุ่นนี้นี่จะเป็น เนื้อทองฝาบาทหรือว่า เนื้อทองเหลืองปั๊มนะครับปั๊มเสร็จก็มาลมดำนะครับ เอาไม่แน่ไม่นอนนะครับ เผื่อนะครับลูกศิษย์ลูกหาตามหาอยู่นะครับ หรือว่าเผื่อท่านผู้ชมนะครับที่อยากฝึกวิชาดูเหรียญนะครับปีลึกเนี่ยนะครับหนึ่งกว่าๆเนี่ย ลักษณะลมดำเดิมๆเนี่ยเอาไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับวัดทุ่งเสรีหัวหมากนะครับนี่สองห้าหนึ่งเจ็ดนะ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่สวยงามมากครับดูขอบตัดนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผม อ่า นี่เห็นไหมครับขอบตัดแบบนี้ดูง่ายไหม นี่ท่านผู้ชมนะครับอาจจะไม่โฟกัสเออโฟกัสแล้วนะครับ นะอ่าประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชมนะโอ้นะครับ เผื่อท่านไหนหาอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมตัวเลขขึ้นให้นะครับ สวัสดีครับ